แล้วผมได้ยินว่าคุณหนีออกจากบ้านด้วยนี่หนีออกจากบ้านได้ยังไง
ช่วงนั้นผมเอ่อผมทะเลาะกันกับทางบ้านครับเหมือนเหมือนทางบ้านจะให้ผมแบบทำธุรกิจกับทางบ้านไม่อยากให้ผมแบบว่าออกนอกลู่นอกทาง
อ๋อ ก็คือทางครอบครัวเนี่ยวางแผนชีวิตให้เราไว้หมดแล้ว
ใช่ครับแต่ว่า
แต่แต่เราไม่ชอบ
ใช่ครับผมไม่ชอบผมไม่ชอบเลยผมชอบในดนตรีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ซึ่งช่วงนั้นมันมันเป็นช่วงที่ผมลำบากที่สุดในชีวิตแล้วแหละพี่
เออถ้าเคยคิดไหมแม่งถ้ากูไม่มาร้องเพลงกูไปทำตามที่พ่อกูบอกไว้กูก็สบายไปกว่านี้เคยคิดไหม
ช่วงนั้นผม ไม่เคยครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวของเรา
อ่ามันอาจจะดีแต่ว่าเราไม่ได้ชอบมัน
ใช่ครับ ใช่ถึงเราอยู่ไปเราก็ไม่ได้สบายใจอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเราก็ไม่มีความสุขไม่ใช่ไม่สบายใจหรอกเราก็จะไม่มีความสุขกับมัน
ครับ ครับ
อ๋อ
น้าผมอยากให้เป็นอย่างนู้นอย่างงี้ผมไม่เอาผมก็เลยบอกคำเดียวเลยว่างั้นผมจะออกจากบ้านผมก็ตีตั๋วขึ้นรถมาเลยตอนนั้นมีเงินติดตัวแค่สี่พัน
เออ
ใช่เป็นเงินที่ผมหาได้ด้วยตัวเอง
แล้วแล้วออกมาหาใคร
ออกมาอยู่บ้านปู่บ้านย่าครับ
อ๋อก็ยังยังมีผู้ใหญ่ดูอยู่
ใช่ ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะผมอยู่คนเดียวจ่ายคนเดียวกินก็กินคนเดียวไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้พึ่งทางบ้านของปู่กับย่านะซึ่ง
ไม่ อ๋อแล้วตอนนั้นทำงานอะไร
ตอนนั้นไม่ได้ทำงานอะไรเลยพี่ผมผมลงเพลงอย่างเดียวเลยผมผมมอบให้เพลงอย่างเดียวเลย